สวัสดีครับอยู่เกม Call of Duty Warzone สำหรับวันนี้นะครับเราอยู่กับปืน SMG จากภาค Black Ops นะครับ นั่นก็คือกระบอกนี้นะครับ LC10 นะครับผม เฮ้ย อะไรวะ เดี๋ยวนะครับ เฮ้ย ว้าย muzzle ตัวแรกผมใช้เป็นตัวสุดท้ายเลยนะครับผม บาเรลผมใช้เป็นตัวที่ 3 นะครับผม แล้วก็ใส่เลเซอร์ตัวที่ 3 ไปนะครับผม under barrel ผมใส่เป็นตัวที่ 3 เหมือนกันนะครับผม และของแต่งอันสุดท้ายนะครับ magazine แน่นอนอยู่แล้ว <laughs> เน้นกระสุนเยอะที่สุดนะครับผมสำหรับคนที่ยิงมั่วแบบผมนะครับผม โอเคครับ ปืนรองก็จะเป็น DMR 14 นะครับ เอาไปเผื่อยิงระยะไกลนะครับผม เฮ้ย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 โอ้ บอกแล้วครับผมเป็นคนยิงทิ้งยิงขว้าง โอเคครับ เดี๋ยวเราไปลุยกันในโหมด Payload นะครับผม บอกเลยว่าโหมดนี้เป็นอีกโหมดหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลย โอ้ my god
That was close.
ลงมาดี ตายไปเลยเวน มา โอเคครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยเล่นโหมดนี้นะครับ อธิบายง่ายๆก็คือ ตอนนี้ เราอยู่ฝั่ง ผมเรียกว่าฝั่งบุกก็แล้วกัน เราจะมีรถบรรทุก รถ10ล้อนี่แหละคันหนึ่งครับ ซึ่งเราต้องคุ้มกันไปให้ถึงจุดหมายให้ได้นะครับ ซึ่งก็คือฝั่งนี้ ถ้าไปถึงเราก็จะชนะนะครับ แต่ก็ กว่าจะไปถึงนะครับ มันก็มีอุปสรรคนะครับนั่นก็คือศัตรูนะครับที่ดักเร็ว ศัตรูนะครับที่ดักยิงเราอยู่กลางทางนะครับเขาจะไม่ยอมให้เราไปง่ายๆนะ ซึ่งถ้าเราเป็นอีกฝั่งก็สลับกันไป โอเค รถจะเคลื่อนไปได้ก็ต่อเมื่อมีคนอยู่บนรถนะครับ อุ๊ย หัวแตกเลย แถวนี้มีปะเนี่ยเฮ้ย เอารถหยุดเฮ้ย โอ้โห ทำไมรถหยุด โอ้ รถหยุดเฉยเลยเมื่อกี้ ไอ้คนบนป้อมน่าจะตายไปจริงเพื่อนเรา โอเคไปเกิดละ ปืนเราก็ วิ ตรงนี้ตัวหนึ่ง ยิงจากโน่นเหรอ บอกได้เลยว่ามันจะมาจากทุกที่ทุกทางแน่นอนฮะ เราเข้าตึกดีกว่า แฟดใครอะ โหไกลมาก เรา SCP นะครับเสียเปรียบ ทำอะไร ขอเติมสตันกับระเบิดก่อน เนี่ยครับถ้าศัตรูถึงรถเราก็ ถ้าศัตรู ถึงรถเราก็รถเราก็จะถอยกลับนะฮะ ตัวหนึ่ง โดน ระเบิดไป มีศัตรูอยู่บนรถเรานะ รีโหลด โอ้ my god อุ้ยโดนระเบิด ระเบิด sticky ฮะ เป็นระเบิดแปะกาวถ้ามันโยนติดเราแล้วก็ เพื่อนเราไม่ไปขึ้นรถเลยเหรอ เฮ้ย โอเคเรียบร้อยครับ ปิดประตูเพื่อนปิดประตู เพื่อความปลอดภัย รถไม่เคลื่อนเลยฮะตอนนี้ เคลื่อนแล้วโอเคอยู่หลังรถครับ ข้างบนนี้ตัวหนึ่ง เสียว โอ้ โห รอดได้ไง อย่าเพิ่งเข้ามานะปั๊มเกาะอยู่ มีบนหัวตัวหนึ่งฮะ ผมจะหาทางขึ้นไปดีกว่า มีปะ เรียบร้อย โอเคกล่องกระสุน ข้างบนนะมีตัว หรือเพื่อนเราจัดการไปแล้วเอ่ย โอ้ my god แมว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  double kill เลยฮะ เมื่อกี้ผมรอดมาได้ไง เพราะเขาหันหลังให้ผมแท้ๆฮะ อุ้ย มีตามมาตัวหนึ่ง เพื่อนจัดการยัง ไม่คิดเลยว่าจะรอด โอ้โห มืดครับมองไม่เห็น เมื่อกี้ไม่คิดเลยว่าเราจะรอดมาได้ฮะ เดินขึ้นไปนี่แบบโอ้โหอยู่กันเป็นขโยงเลย มีป่ะ ตรงตัวสไนใครวะ ศัตรูอยู่ตรงรถเรา เอา โอ้โห ตอนนี้เรา ภารกิจเฟลไปฮะ เพื่อนเราไม่ค่อยเข้ารถอ่ะผมคนหนึ่งอ่ะไม่ค่อยเข้ารถ <laughs> โอเคครับเปลี่ยนฝั่งครับ ตอนนี้เราจะเป็นฝ่ายกันนะฮะ ก็คือกันไม่ให้รถเขาเข้ามานั่นเองนะครับ โอเคตามเมื่อกี้เขาศัตรูชนะไปฮะศัตรูกันได้ ตอนนี้เราเป็นฝ่ายกันกันบ้างนะฮะ โอเคศัตรูมาจากฝั่งเดิมครับ เรากันจากฝั่งนี้ ไปเพื่อน เอา DMR มาส่องก่อนเลย มันต้องมีคนขึ้นมาตรงนี้แหละ โน่นตัวหนึ่ง ไกลเกิน หรือเราจะลงไปข้างล่างดีอ่ะ ข้างล่างดีกว่า ขึ้นชั้น2หน่อย สอง นั่นไงคนนั้น โอ้ โหเขา <laughs> ผมไม่ได้ยินเสียงเขาเลย ที่โดนหลอยตรงนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยโอ้ บอกแล้วครับผมเป็นคนยิงทิ้งยิงขว้างอุ้ยโดนสปอตแมวลงดีกว่า ใครยิงโอ้โหรถมาไวมาก รถมาไวมาก เอาระเบิดไปแดก โอ้ ตัวหนึ่งยังเหลืออีกตัวหนึ่ง เฮ้ยไม่โดนวะ เฮ้ยเมื่อกี้ ผมยิงไม่โดนได้ไง จะบอกแล้วว่าติดกล่องเกาะ รถไปโน่นแล้ว โอ้โห มาดิ เกาะเราเหลือเกาะแผ่นเดียว ข้างบนเยอะเลย โอ้โหข้างหลังก็มี ไม่ไหวฮะแบบนี้ รอบนี้มันช่างต่างกับ <laughs> ตอนที่เป็นฝ่ายบุกนี่ยิงเอายิงเอาเลย โอ้โห ปาระเบิดไปเลย ก็แตกก็แตกโอเค ระเบิดไป โอเคฝ่ายเรายึดรถได้แล้ว โอเคเรียบร้อย โอ้โหโดนสตาร์ทตัวเอง What the fuck สไนด์แล้ว โอ้ my god มาจากไหนครับลูกพี่ มา ไปโน่นแล้วรถ ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้ เยอะจัด เอา หยุดได้เหรอ เอาผมนึกว่าจะแพ้แล้วตานี้ เอา ชนะเฉยเลยฮะ อะไรครับเนี่ย